ครั้งหนึ่ง วันนี้ คือใน รอบ สิบสอง ปี คือวันที่หนึ่งเป็นวันอาทิตย์ แล้วก็เป็นวันขึ้นปีใหม่ มันจะมีใน สิบสอง ปี ถ้าพี่น้องยังอยู่อีก สิบสอง ปี ถ้าไม่ตายพี่น้องก็จะเจอนะครับ แต่ถ้าตายก่อนก็ไม่มีโอกาสได้ได้พบแน่นอน ผมก็เลยถือว่าเป็นสิ่งพิเศษสำหรับวันอาทิตย์ แล้วก็วันที่หนึ่ง เป็นเดือนมกราแล้วก็เป็นวันที่สำคัญก็คือว่าสำคัญที่สุดก็คือเป็นวันที่พระองค์ได้ทรงฟื้นคืนพระชน แล้วเมื่อพระองค์ทรงฟื้นคืนพระชน พระองค์ก็พบกับคนของพระเจ้า นั้นเมื่อคนของพระเจ้าจะเข้ามาเฝ้าพระเจ้า มันจะทำอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเช้าได้แบ่งปันกับทีมที่เตรียมนมัสการนะครับว่าคือจะต้องมีการจัดเตรียม แล้วเรามาดูพระคัมภีร์มัทยอห์นบทที่ยี่สิบนะครับ ในวันอาทิตย์เวลาเช้ามืด มารีชาวมักดารามาถึงอุโมงค์ฝังศพ นางเห็นหินออกจากปากอุโมงค์แล้ว คือคือก่อนนั้นเราจะมีการเตรียม คือนางทั้งสองเนี่ยถ้าถ้าจะพูดบางอย่าง เราเราเดี๋ยวค่อยย้อนกลับไปพระคัมภีร์จากยอห์นแล้วก็กลับไปที่ลูกาไปที่มาระโก แล้วก็ไปที่มัทธิว เราจะเห็นการอัศจรรย์เมื่อพี่น้องเตรียมเราถ้าพี่น้องไม่เตรียม พี่น้องจะไม่เห็นการอัศจรรย์นั้นการมาโบสถ์การเตรียมคริสตจักรก็ดี เหมือนกับที่คุณฉลวยบอก โอ้ดีเนาะเข้าไปคู่เมืองอาจารย์เตรียมอย่างไว้เบิดบ่ว่าจะเป็นห้องน้ำบ่ว่าจะเป็นไฟฟ้าบ่ว่าจะเป็นสถานที่อาคารถูกจัดเตรียมไว้ แล้ว ถ้าเราไม่เตรียมเราจะไม่เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า ถ้าเราเตรียมเราจะเห็นการ อัศจรรย์ของพระเจ้า เวลาเรามาโบสถ์เราก็เตรียมใจเตรียมชีวิตเตรียมจิตวิญญาณ เตรียมสิ่งของที่ดี ถ้ามาแค่ว่าเป็นประเพณีท่านจะไม่เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า นี่คือสิ่งที่ทั้งสองได้เจอวันอาทิตย์ เวลาเช้ามืด มารีชาวมักดารามาถึงอุโมงค์ นางก็เห็นหินออกจาก ปากอุโมงค์ก่อนแล้ว เราจะเห็นพระเจ้าเปิดเมื่อเราเตรียม อาเมนไหม ปีนี้เราจะเห็นพระเจ้าเปิดในการอวยพรบางคน อวยพรบางคน อวยพรบางคน เพราะว่าพระเจ้าจะเปิด เพราะว่าก้อนหินเปิดออกจากอุโมงค์แล้วพระเยซูฟื้นขึ้นมาแล้ว แล้วพระองค์มาพบกับมารีบอกว่าสันติสุขจงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด ถึงแม้มารีจะกอดพระบาทของพระองค์พระเยซูบอกว่าอ้าวเราอวยพรเจ้าแล้วเราจะไปเข้าเฝ้าพระบิดา เราจะไปหาสาวกด้วย เราจะเห็นการยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในคริสตจักรของพระเจ้าด้วย เพราะเราจัดเตรียมสิ่งที่ดี เตรียมใจที่ดี ถ้าพี่น้องปีนี้ถ้าไม่มีการเตรียมท่านจะเห็นบางสิ่งบางอย่างกลับสู่สภาพเดิมที่แย่กว่าเก่า เอาละเรากลับไปในข้อพระคัมภีร์ในบางตอนอีกครั้งหนึ่ง กลับไปที่ลูกา เราจะดูพระคัมภีร์ตอนท้ายๆนะครับ ลูกาบทที่ยี่สิบสี่วันนี้จริงๆแล้วผมเตรียมแบ่งปันอีกเรื่องหนึ่งในการเทศนานะครับแต่เราก็อยากจะเห็นการใหญ่ของพระเจ้าในอีกส่วนหนึ่ง ลูกาบทที่ยี่สิบสี่ เราจะเห็นสิ่งนี้ เอาละ แต่เช้ามืดในวัน ต้นสัปดาห์คือ วันอาทิตย์นี่แหละ ผู้หญิงเหล่านั้น จึงนำเครื่องหอมที่เขาได้ จัดเตรียมไว้มา ถึงอุโมงค์ เพราะจริงๆแล้วคนเหล่านี้ต้องการมาฉโลมพระศพของพระเยซูแต่การฉโลมพระศพเขาต้อง เตรียม คนเราจะมานมัสการพระเจ้าหลายคนไม่เตรียมแต่เราเตรียมอย่างอื่น ไม่ได้เตรียมใจไม่ได้เตรียมเครื่องหอมไม่ได้เตรียมเครื่องบูชาไม่ได้เตรียมเครื่องที่จะมาฉโลมพระศพของพระองค์แต่เราเตรียมหน้าเราเตรียมตาเราเตรียมปากเราเตรียมทรงผม อันนั้นมันเป็นการเตรียมฝ่าย เนื้อหนัง พระองค์ไม่ได้มองจึงไม่เห็นการอัศจรรย์ พระองค์ไม่ได้มาปรากฏว่าโอ้วันนี้เจ้ามาปากแดงเลยนะลูกพระองค์ไม่ได้ว่าเด้ นะครับ แต่ว่าเราต้องมีการจัดเตรียมในสิ่งที่จะมอบ ชโลม สำหรับพระเยซู นั้นเรามาอะไรที่จะเตรียมชีวิตสำหรับพระเยซูจริงๆถ้าเราไม่เตรียมเราจะไม่เห็นการอัศจรรย์พี่น้องวันอาทิตย์จะเป็นวันที่ยุ่งยากสำหรับบางครอบครัวลูกก็จะนอนตื่นสาย ผัวก็จะมีปัญหาภรรยาก็หน้านิ้วคิ้วขมวด เจอแบบนี้ไหม เจอเพราะวันเสาร์เราเตรียมอย่างดีแต่วันอาทิตย์สถานการณ์เปลี่ยน แล้วเข้ามาเจอปัญหาในครอบครัว ผมบอกภรรยาว่า เขาก็บอกผมด้วย เราอย่าทะเลาะกันในเช้าวันอาทิตย์แต่มันก็จะกวนเรื่อยๆนะ มันทางมาดอก โดยอัตโนมัติ มันยั่วอารมณ์ให้สูญอยู่เรื่อยเลย ไม่ใช่เมียเนี่ยแต่เป็นมาร แต่งตัวมาเรียบเลยมาเบิ่งก็ได้ดีป่ะเนี่ย เอาเจ้าเตรียมร้อยก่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 อยสิใส่ของข่อยนี่แหละบ่ต้องยากดอก คือคือเราอย่าอย่ามายั่วกัน แต่เราต้องเตรียมมานมัสการพระเจ้า แต่ถ้าหลายคนไม่เตรียมใจนะ พี่น้อง เขาเรียกว่าพวกนี้มาแบบไม่ได้เตรียม มาแบบไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมเครื่องหอมมาฉโลมพระศพของพระเยซูนั้นเวลาเรามาเช้าวันอาทิตย์ในรอบสิบสองปีนี้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมที่สุด เพราะช่วงบ่ายนี้เราจะไม่มีอะไรกินข้าวแล้วก็ไล่กลับบ้าน เพราะพี่น้องอยากไปพักอยากไปเที่ยวอยากไปเล่นอยากไปเส สารไปเฮห้าบอกใดไป ปล่อยบ่ายวันอาทิตย์ คันบ่อยากกลับเนี่ย ก็อยู่นี้พอเป็นอย่าง มีโอกาสปลดปล่อยต่อได้ นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะเตรียมแล้วเมื่อเรามีการเตรียมอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมครับ อะไรเกิดขึ้นครับ เขาเหล่านั้นเห็นก้อนหินกลิ้ง ออกพ้นจากปากอุโมงค์แล้ว เห็นการอัศจรรย์ เมื่อเราเตรียมเราจะเห็นการอัศจรรย์ ปีนี้ขอให้เป็นปีที่เราเห็นการอัศจรรย์เห็นการอัศจรรย์เห็นการอัศจรรย์ เราต้องเตรียม จริงๆว่าจะให้พี่น้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับคริสต์มาสที่ผ่านมาแต่ว่า ถ้าเห็นออกมาขอบคุณพระเจ้าแบบบ่คือผมก็บ่อยากให้ขอบคุณพระเจ้าจักบอกอย่างทั่วชีพทั่วแดน แต่ว่าถ้ามาขอบคุณพระเจ้าแบบจริงจังมันอัศจรรย์เขาก็อยากให้ขอบคุณพระเจ้าบ่เป็นหยังให้สำรวยเหมาอะไรก็ทีนี้ก็แล้วกันนะ เมื่อเราจัดเตรียม เราเห็นการต่อสู้ฝ่ายวิญญาณ เมื่อเห็นปัญหาเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบห้า ผมทำอะไรไม่ได้ ผมไปบอกกับพี่น้องที่ข้างล่าง ด้วยน้ำตาว่าเราทำอะไรไม่ได้มันเป็นสงครามฝ่ายวิญญาณ พี่น้องเราอธิษฐานกันดีไหม เรากำลังอธิษฐานอยู่ข้างล่าง ผู้กุ้งลงไปบอกข้างล่างว่าเสียงอธิษฐานขึ้นไปดังรบกวนอยู่ข้างบนเอา คันว่าเครื่องเสียงเสียมันขึ้นมารบกวนได้ยังไง เขาก็งง พวกอยู่ข้างล่างงง พวกอยู่ข้างบนบ่ฮู้เรื่อง งงบ่งงกับบ่ฮู้ แต่สำหรับผมนี่ตื่นเต้นมาก ทูตสวรรค์ของพระเจ้า ช่วยเราในการอธิษฐาน พลังของคนอธิษฐาน ขณะอยู่ข้างบน เครื่องเสียงก็ปิด นั่นมันก็มากวนแบบนี้แหละ อ่ะ คือไม่ได้เตรียมฐานบ่ได้เปลี่ยนหรืออย่างกับบ่ฮู้ เห็นเนาะ เห็นว่าขนาดปีใหม่มันยังกวนเลยเถาลอง อ่ากำลังว่าเรื่องการอัศจรรย์ก็แทรกเข้ามาจังซี่แหละ มารตัวนี้เหยียบลงแทบพระบาทของพระเยซู นะ นะครับ เราจะเห็นการอัศจรรย์เมื่อเราเตรียมเห็นการอัศจรรย์ ปีนี้น่าจะเป็นปีการอัศจรรย์ของพี่น้องมากขึ้น เฮาสิบ่มบ่บ่ตามพระเจ้าแบบขยอขยะผู้ใดผู้ใดถูกดูดอีหยังไปผู้ใดถูกดึงอะไรไปก็ตามแต่เราจะ ถูกเชื่อมถูกดูดโดยพระเจ้าเราจะใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้ว เราจะเป็นคนที่คนอื่นมาขอพรผ่านเรานะครับอ้าวเอากลับไปเบิ่งต่อเอามาระโกบทที่สิบหก เอาพระคัมภีร์ทั้งสี่ตอนเลยมาเนี่ยสอนพระคัมภีร์มัทธิวมาระโกลูกาเลย นะครับ มาระโกบทที่สิบหก ครั้นวันสะบาโตล่วงไปแล้ว มารีชาวมักดารา มารีมารดาของยากอบและนางสโลเม ซื้อเครื่องหอมมาเพื่อที่จะไปฉโลม พระศพของพระองค์เห็นไหม เขาเตรียมไหมเตรียมตั้งแต่วันไหน เตรียมก่อนวันสะบาโตเรียบร้อยแล้ว นะครับ เขาเตรียม พี่พี่น้องครับเราต้องเตรียม คนมีลูกก็เตรียมผ้าอ้อมคนเตรียมนั่นเตรียมนี่นะครับ แต่คนที่ตามพระเยซูแต่บางคนกลับไม่มีการเตรียม เราอยากจะเห็นการเตรียมอย่างดีในชีวิตของท่าน คนที่จะดูแลเครื่องเสียงก็เตรียมอย่างดีคนที่จะดูแลทีมมีเดียก็ดูอย่างดีเตรียมอย่างดีคนที่จะเล่นดนตรีก็เตรียมอย่างดีนะครับคนที่จะเต้นโอเดโบราก็จะเตรียมอย่างดีคนที่จะรับพระวจนะก็เตรียมอย่างดีเมื่อเห็นการจัดเตรียมอย่างดีทุกอย่างพระเจ้าจะทำการอัศจรรย์ เราจะมาแบบการเตรียมอย่างดีครับ นั้นโบสถ์เขาจึงอยากจะเป็นโบสถ์ที่เตรียมอย่างดีเตรียมตั้งแต่เกิดจนตาย สุสานก็เตรียมฌาปนกิจสถานก็จะเตรียม คนจะแต่งงานก็จะ เตรียมนะครับ โอ้ อัศจรรย์ อัศจรรย์ โต๊ะจีนเขาก็เตรียม เพียงพอ นะครับ จะมีการซื้อขายในวันงานบ่มีการซื้อการขายมันเฮ็ดบ่ทันแล้ว ขายเท่าใดเขาก็บ่ขาย ซื้อก็บ่ซื้อเพราะ มันพอแล้ว เห็นไหมพี่น้องจะมีการอัศจรรย์เมื่อมีการเตรียมนะครับเขาซื้อเครื่องหอมมาเพื่อจะไปฉโลมพระศพของพระองค์เวลาเช้าวันต้นสัปดาห์ วันต้นสัปดาห์ วันต้นสัปดาห์คือวันอะไร วันอาทิตย์ วันต้นสัปดาห์พอ ดวงอาทิตย์ขึ้น ท่านยอห์นเขียนว่าเช้ามืด มาระโกเขียนว่าดวงอาทิตย์ขึ้นแล้ว โอ้ เปรียบเทียบเขาก็มาถึงอุโมงค์และ เขาพูดกันว่าใครจะช่วยกลิ้งก้อนหินออกจากปากอุโมงค์ เมื่อเขามองดูก็เห็นก้อนหิน กลิ้งออกแล้วเพราะ เป็นก้อนหินใหญ่โตมากพี่น้องก้อนหินอะไรที่มันทับท่านอยู่ถ้าท่านเตรียมอย่างดีเพื่อไปนมัสการพระเจ้าหินก้อนนั้นจะกลิ้งออก หนี้ก้อนใหญ่จะกลิ้งออก โรคหลายๆจะกลิ้งออกปัญหาภาระหนักจะกลิ้งออก ผัวที่ไม่ดีซาตานที่อยู่ในผัวมันก็จะกลิ้งออก เมียที่จะแย่มันก็จะกลิ้งออก ห่วย เพราะสิ่งปัญหาเยอะๆมันจะถูกกลิ้งออกไป เพราะเราเตรียมอย่างดีเพื่อมานมัสการพระเจ้าตลอดปีนี้ เป็นปีที่อัศจรรย์ เราต้องเตรียมอย่างดี พี่น้องครับไม่ใช่เรามาหาพระเจ้าแบบไม่เตรียม ปีนี้ท่านเตรียมอะไรบ้าง เครื่องชโลม เครื่องบูชา เครื่องหอมเครื่องแต่งกายเครื่องประเทืองผิวเครื่องเสียงโอ้ยสารพัดเครื่องรวมทั้งเครื่องเคียงบอกที่วาน แนวแสบๆอันสุดท้าย ถ้าเราเตรียมอย่างดีเราก็จะเห็นการอัศจรรย์ ถ้าเราไม่เตรียมเลยเราก็จะไม่เห็นการอัศจรรย์ โครงการปีนี้สำหรับผมที่จะเตรียม อย่างน้อยหนึ่งก็ ทำรั้วถมที่ โครงการที่สองก็จะเปลี่ยนหลังคาบ้านผู้รับใช้พระเจ้าที่ฝนตกมันจะไม่เสียงดัง นะครับ อันที่สามก็จะเปลี่ยนหลังคาโดมอาจจะไม่เปลี่ยนเสริมให้มันดีขึ้นเพื่อจะหนาฝนตกก็จะไม่รบกวน พี่น้องเขามากก็จะเย็น บ่แม่นเย็นไฟวิญญาณเด้ เพราะผมบอกอย่างนี้ปีแสดงว่าปีนี้เราจะต้องเย็นนะไม่ต้องทำอะไรนะ เออมันว่าแมน เราเย็นร่างกายแต่วิญญาณเราร้อนรน ปีที่ผ่านมาแล้วใครบ้างเย็นฝ่ายวิญญาณครับ บ่ต้องยกมือ เรา แต่ปีนี้เราจะร้อนรนฝ่ายวิญญาณ อาเมนเพราะว่า เมื่อเรามีการจัดเตรียมปัญหาต่างๆ พระเจ้าจะกลิ้งออกไป อุปสรรคที่ขัดขวางที่ผู้หญิงเหล่านี้ทำไม่ได้ก้อนหินใหญ่ที่ปิดปากอุโมงค์นั้นพระองค์จะกลิ้งออกจากชีวิตของเรา มันจะกลิ้งออก มันจะกลิ้งออก ทำไมล่ะทำไมถึงกลิ้งออกได้ เราไปดูพระคัมภีร์ตอนหนึ่ง มัทธิว เราจะเห็นการอัศจรรย์ที่ ยิ่งใหญ่มาก เอาละ เราดูมัทธิวยี่สิบแปด สอนพระคัมภีร์ย้อนหลัง หลายคนอาจจะท่องข้อสุดท้าย ครับ แต่เราดูที่นี่ มัทธิวยี่สิบแปดข้อหนึ่ง ภายหลังวันสะบาโต เวลาใกล้รุ่งเช้าแต่ละคนก็ดูเหมือนว่าเขียนแตกต่างกันไปนะ บางคนก็เลยไปมองว่าโอ้ยพระคัมภีร์คือกันคือเขียน มัทธิวมาระโกลูกาทำไมเขียนแตกต่างกันไปอันหนึ่งว่าเช้ามืดอันหนึ่งว่ารุ่งเช้าอันหนึ่งว่า ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วผัดว่า คือการมองบางอย่างนี่มันมองคนละอย่างกันได้ นะครับ พี่น้องมาโบสถ์ อาจจะมองเห็นคนในลักษณะ คนเนี้ยต่างกัน อ่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตสักนิดหน่อย อ่ะยิงงามายืนตรง เป็นตัวสาธิตให้หน่อย เป็นอุปกรณ์การสอน <laughs> ครูที่ดีต้องมีอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ดีก็คือหาง่าย <laughs> คือพอต้องไปค้นคว้ามันยากแล้วก็ราคาไม่แพง <laughs> เออไม่ได้ค่าตัวเลย <laughs> วันนี้เรามองดูที่หญิงหงา เอมมี่ มองพี่หงาเป็นยังไงเช้านี้ สวยเอาละคนมองสวยเนี่ยมองไปแล้วห้ามซ้ำกัน คุณเขียดมองหงาว่าเป็นยังไง ตัวเล็กตัวเตี้ยเห็นไหมครับ ตัวผอม โอเคแล้ว คุณป้อมมองหงาเป็นยังไง รวย อันนี้มองแต่ใส่ท้องปลอมนี่บอก ตะลอง มองคุณหงาเป็นยังไง ใส่เสื้อแดงนี่เขามองแต่ภายนอก <laughs> เอานาราดามองหญิงหงาเป็นยังไง น้ำหนักเพิ่มขึ้น เห็นไหมครับแต่ละคนมองแตกต่างกันนะครับ หญิงใจผู้อยู่ใกล้ชิดหญิงนี้มองเขาเป็นยังไง เป็นอะไรนะ เป็นคนดี เราพวกอื่นคือบ่เห็นว่ะ เห็นเป็นคนสวย เพราะมาโบสถ์สายเหรอไม่มี เห็นเป็นคนรวยเหรอป้อม มองที่ไหนมองมุกเขานี่มั่งนี่ เพชรเม็ดใหญ่ นาฬิกาสีทอง เรา เราเรา ลองมองเห็น เสื้อสีแดงนะครับ ชัดเจน เพราะเจ้ามองแต่ ภายนอกอืมอ่า คุณเขียดก็มองว่า ตัวเล็กเตี้ย นะครับ แต่นารดามองว่าน้ำหนักขึ้น <laughs> เห็นไหมครับคนที่มองต่างกัน เช่นเดียวกันมัทธิวมาระโกลูกาอาจจะมองมองสายของมาระโกเนี่ยคำว่าดวงอาทิตย์ขึ้นของมาระโกคำว่ามันขึ้นแล้วแหละแต่ยังไม่โผล่ แต่บอกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วอาจจะเป็นเวลาที่ตีห้าแบบนี้บางคนนะครับ ดวงอาทิตย์ขึ้นที่ผาชนะใดตัวเขาว่าจริงๆมันไม่ได้ขึ้นที่ผาชนะใด วิทยาศาสตร์แบบไหนบอกว่าดวงอาทิตย์ขึ้นผาชนะใด มันขึ้นบนท้องฟ้าบุญ เออแต่คนไทยว่าผาชนะใดใช่ไหมครับอยู่อุบลอ่าโฆษณาให้เขาเคขอบคุณหลายๆอุปกรณ์การสอนนะครับ แล้วมัทธิวมา ว่ายังไงครับชัดเจนไหมว่า ภายหลังวันสะบาโตเวลา ใกล้ รุ่งเช้า มีอะไรเกิดขึ้น มาดูที่อุโมงค์ไม่ได้บอกว่าเตรียมเครื่องหอมเลยใช่ไหมครับ ต่อสิครับว่า เห็นไหมครับมัทธิวมองไปที่การอัศจรรย์ไม่ได้มองที่ความสำคัญในการเตรียมเลย โอ้คนเหล่านี้โอ้ในทันใดนั้นเห็นอะไรครับ หุยอัศจรรย์ไหม พอเขาเห็นมาเข้ามาปุ๊บเขาเห็นการอัศจรรย์เลยแผ่นดินไหว โอ้หินที่ปิดปากอุโมงค์ก็ กลิ้งออก แต่ทั้งหมดนั้น มาจากการ ที่ ผู้หญิงเหล่านี้เตรียมชีวิตที่จะไปที่อุโมงค์ เพื่อจะพบกับพระเยซู แล้วเขาถึงเห็นการอัศจรรย์ การอัศจรรย์ ผมอยากจะบอกพี่น้องในเช้าต้นสัปดาห์นี้เหมือนกันว่า ถ้าท่านมีการจัดเตรียมอย่างดีท่านจะเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้ามีการจัดเตรียมปีนี้อย่างดีในชีวิตของท่าน ท่านจะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ถ้ามีการจัดการอย่างดีในชีวิตของท่าน ท่านจะเห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้า โอ้ยอดเยี่ยม นั้นชีวิตของเราจะต้องเป็นชีวิตที่ถูกจัดเตรียมหรือจัดการให้ถูกต้องตามพระคัมภีร์ตามพระบัญญัติของพระเจ้า แล้วเราจะเห็นการอัศจรรย์ ของพระเจ้า พี่น้องเป็นไปได้ วันนี้ที่ท่านจะเห็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้า